ลักษณะของฝ้าแต่ละประเภทและความยากง่ายในการดูแล วันนี้นะคะจะมาบอกประเภทของฝ้าเพราะหลายคนมักจะถามว่าอย่างอย่างหนูที่เป็นอยู่เนี่ยฝ้าเป็นแบบไหนลักษณะแบบไหนดูแลง่ายไหมรักษาเนี่ยมันจะจางลงหรือเปล่าวันนี้เลยจะแบ่งเป็นสามประเภทแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะพร้อมทั้งวิธีการดูแลให้มันจางลงค่ะอย่างแรกเลยก็คือฝ้าตื้น อันนี้ถ้าใครเป็นฝ้าตื้นต้องบอกว่าโชคดีมากๆในบรรดาสามประเภทที่วันนี้เราจะเล่าสู่กันฟัง ฝ้าตื้นนี่ง่ายที่สุด เพราะว่าคำว่าตื้นคือมันยังเป็นอยู่แค่ผิวหนังชั้นหนังกำพร้าข้างบนเลย ขอบจะชัดเจนแล้วก็มีสีน้ำตาลนะคะ ทีนี้คำว่าตื้นมันอยู่บนผิวข้างบน วิธีการดูแลวิธีการที่จะรักษาจะง่ายกว่าให้มันจางลง ค่ะ และบางท่านพอรักษาได้ดีมากๆ พร้อมกับการป้องกันผิวจากแสงแดดได้ดีนะคะ จะจางจนแทบมองไม่เห็นได้สำหรับฝ้าตื้น การดูแลก็คือจะใช้เป็นพวกผลิตภัณฑ์บำรุง อ่า ลดเม็ดสีเมลานิน และทาครีมกันแดดอย่างหนาเลยต้องอย่างหนานะคะ ถูกวิธีคือสองข้อนิ้วชี้แบบนี้โดยที่ว่าทาเนี่ยแต่ตอนเช้าตื่นเช้ามาอาบน้ำล้างหน้าเสร็จต้องทาเลย แล้วก็ระหว่างวันก็ทาด้วยพอดูแลดีแบบนี้รวมกับป้องกันผิวจากแสงแดดตลอดเวลา เราต้องรู้ว่าเราเป็นฝ้าละ แล้วฝ้าตื้นก็จะมีสิทธิ์ที่จะจางลงได้แบบแทบมองไม่เห็นค่ะ แต่ประเภทที่สองอันนี้ฝ้าลึก คำว่าลึกคือมันลึกกว่าผิวชั้นหนังกำพร้าเข้าไปข้างใน ขอบเขตเขาจะไม่ชัดเจนแล้ว สีจะเป็นสีน้ำตาลอ่อนหรือม่วงคราม สิ่งที่เกิดขึ้นกับฝ้าลึกคือการรักษายากกว่าฝ้าตื้นและการทำให้จางลงก็ยากกว่าด้วย แต่ไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาสนะคะ มีโอกาสเช่นกันค่ะ แต่เราจะต้องดูแลอย่างปลอดภัย ไร้สาร ไม่เอาสารกัดลอก บางคนเป็นฝ้าลึก คือไม่เห็นสักทีว่ามันจะจาง เพราะมันอยู่ข้างใน ก็ด่วนไวใจร้อน ไปเอาครีมขาวใส ครีมหน้าขาวต่างๆ มากัดหน้า มาลอกฝ้า สิ่งที่เกิดขึ้นพอลอกไปปุ๊บ หนังชั้นกำพร้าออกไป มันยังไม่ถึงฝ้าลึกข้างใน ฝ้ายังไม่หลุด แต่ผิวหนังเราบางซะก่อน สิ่งที่เกิดหลังจากผิวบางคือไวต่อแสงค่ะ ผิวเราจะไวต่อแสง ยู วี มากระตุ้น ชั้นใน ผิวชั้นในที่เราเป็นฝ้าลึกอยู่แล้ว เรียบร้อยเลย ฝ้าก็จะยิ่งเข้มขึ้น การดูแลแบบนี้คือผิดทาง เพราะฝ้าลึกจะดูแลยากกว่าฝ้าตื้น ดังนั้นห้ามด่วนไวใจร้อน ห้ามใช้ครีมแรงสารแรงกัดลอกนะคะ ห้ามไปสครับขัดมันหรือว่าเห็นมันอยู่ข้างในลึกๆเนี่ยเอาไม่ออกสักทีอ่าไปลบฝ้ากัดฝ้าต่างๆไม่ได้ค่ะ ต้องใจเย็นๆ พอใครเป็นฝ้าลึกเนี่ยต้องใจเย็นและต้องรู้ว่าต้องอดทนนะคะ กว่าฝ้าตื้น ต้องใช้เวลามากกว่า แต่ก็ยังมีสิทธิ์ให้มันจางลงได้ หรือว่าป้องกันไม่ให้มันเป็นมากกว่าเดิมได้ อย่างที่สามอันนี้อันตรายสุดแล้วก็ยากที่สุดก็คือฝ้าถาวร ลักษณะของฝ้าถาวรคือจะเป็นปื้นเลยทีนี้ เคยเห็นไหมคะว่าหลายๆคนถ้าเกิดว่าเป็นฝ้าถาวรเนี่ยเราเรามองหน้าปุ๊บจะเห็นเขาเป็นปื้นดำๆนี่แหละค่ะเรียกว่าฝ้าถาวร บวกกับมีจุดด่างขาวอยู่บริเวณที่เป็นฝ้าด้วย ลักษณะจะเป็นแพนะคะ คล้ายๆกับไข่ปลาคาเวียร์แล้วก็เป็นจุดๆๆๆเป็นแพเต็มไปหมดในระหว่างที่มีปื้นตรงนี้ด้วย สิ่งที่จะไปรักษาได้ต้องบอกเลยว่าประเภทนี้ฝ้าถาวรคำว่าถาวรคืออยู่ยงคงกระพันนะคะ ยากมาก ยากที่สุดในบรรดาฝ้าสามอย่าง สิ่งที่เราจะทำให้เขาจางลงได้ ก็คือเราจะต้องดูแลอย่างที่บอกว่าก็เหมือนกับฝ้าลึกคือต้องปลอดภัยไร้สารไม่กัดลอก แล้วค่อยๆดูแลอย่างอดทนไป ใช้ผลิตภัณฑ์บำรุงนะคะ ที่ลดเม็ดสีเมลานิน และยังต้องป้องกันผิวจากแสงแดดขาดไม่ได้ แต่สิ่งที่เป็นคนที่เป็นฝ้าถาวรต้องดูแลระวังมากขึ้นคือ ยู วี ทุกทิศทางเลย ไม่ว่าจะเป็นแสง ยู วี ในบ้าน อ่าแสงไฟจากหลอดไฟ แสงสีฟ้าจากอุปกรณ์มือถือโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์ทั้งหลายพวกนี้กระตุ้นได้หมด ไอร้อนก็ได้ ดังนั้นนะคะ ถ้าใครเป็นฝ้าถาวรก็ต้องหลีกเลี่ยงจากพวกครีมแรงสารแรง แล้วก็ดูแลอย่างปลอดภัย วันนี้เกดมีแนะนำเป็นชุดดูแลฝ้าจาก KETHY ที่ไว้ตอบโจทย์เรื่องของฝ้าเลยค่ะ ตัวแรกนะคะ จะเป็นเซรั่มลดฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY ตัวนี้ปลอดภัยไร้สารไม่กัดลอกช่วยดูแลลดเม็ดสีเมลานินได้ อันนี้เกดอยากให้คนที่เป็นฝ้าเนี่ยลองใช้ดูรีวิวเยอะมากๆ คู่กับกันแดดแล้วก็ส